กับสวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube นะครับมาพบกันนะครับกับผมนะครับ Chef Got นะครับวันนี้ Chef Got มีความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการ ใช้จ่ายนะครับรังวัดที่ดินนะครับ รังวัดที่ดินนะครับ รังวัดที่ดินห้าไร่กับอีก หกสิบหกจุดแปด ตารางวานะครับวันนี้จะไปจ่าย ค่ารังวัดนะครับว่าจะเสียประมาณเท่าไหร่ จะบุกเบิกที่นะครับจะตั้งเสารั้วนะครับ กลัวไปลุกล้ำที่ของคนอื่นนะครับก็ต้องให้รังวัดมา ดูให้ ว่าเสา อยู่ตรงไหนอะไรตรงไหนเพราะว่าที่นี้ก็ไม่ได้ทำมาประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะครับ ส่วนที่ต้องนำไปนะครับ ไปกรมที่ดินนะครับก็มีโฉนดที่ดิน นะครับตัวจริงนะครับแล้วก็ถ่ายเอกสารเป็นยาวๆอย่างนี้เลยนะครับถ่ายเอกสารหน้าหลังให้ครบนะครับผม ถ่ายเอกสารทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ไปให้เจ้าหน้าที่นะครับมีบัตรประชาชนแล้วก็ โฉนดที่ดิน นะครับผม ทั้งตัวจริงแล้วก็ถ่ายเอกสารนะครับ นี่ครับห้าไร่กับอีก หกสิบหกจุดแปด ตารางวานะครับ ส่วน ค่าธรรมเนียมนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับค่าธรรมเนียมรางวัดนะครับคือแปดสิบบาท ค่าหลักเขตที่ดินไม่มีนะครับเพราะว่าหลักเขตมีมีแล้วนะครับเคยไปตอกหมุดไว้แล้วเนาะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆวงเล็บเหมาจ่ายนะครับสองร้อยบาทนะครับ ค่าป่วยการเจ้าพนักงานผู้ปกครองท้องที่ป่วยการไม่รู้หมายถึงอะไรนะครับห้าสิบบาท ค่าพาหะและค่าจ้างค่าจ้างคนงานนะครับเหมาจ่าย หกพันห้าร้อยหกสิบ บาทรวมทั้งหมดนะครับค่ารางวัดคือ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม เขาจะไปรางวัดให้ผมวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ผมต้องไปจ่ายก่อน เออนี่ครับ จะนำเงินมัดจำรังวัดนะครับ มาวางในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับพฤศจิกาธันวาประมาณกี่วันนี่วันนี้วันที่ โอเค ประมาณเดือนเดือนกว่าๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปจ่ายกัน แต่ช่วง Chef Got ไป ไปให้เจ้าหน้าที่เขามามารังวัดนะครับ Chef Got ก็เสีย นะครับใบรับค่าพยานนะครับมีค่าพยานด้วยกี่บาทนะยี่สิบบาท นะครับต่อไป Chef Got ก็จะไปจ่ายเงินนะครับไปจ่ายเงิน ก่อนวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ
ขึ้นนักเรียนตรงนั้นก่อน
จ่ายเรียบร้อยแล้วครับ จ่ายไป เจ็ดพัน ทอนทอนร้อยสิบบาท ไปจ่ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ทั้งหมดเลย เนาะแพงแพงเหมือนกันที่ห้าไร่กว่าๆนะครับ เรามาดูกันเลยว่าผมทำไมถึงจ่ายขนาดนี้นะครับ เขาบอกว่านะครับ ผมมีห้าไร่กับอีก เท่าไหร่นะ หกสิบหกจุดแปด ตารางวา นะครับ นี่ แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมนะครับรังวัด แปดสิบ บาท ค่าใช้จ่ายอื่น สองร้อย บาท ค่าป่วยการปกครองท้องที่นะครับ ห้าสิบ บาท ค่า พาหะ พาหนะนะครับ และคนงานนะครับ หกพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ คือเหมาจ่ายนะครับ รวมทั้งหมดก็ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เขาจะบอกว่าจะมีอยู่ สี่ประเภทนะครับ มีออกโฉนดแบ่งแยกสอบเขต แล้วก็รวมโฉนด ผมจะเป็น สอบเขตนะครับ แล้วเขาก็จะแบ่งไปอีกว่า คอไข่คอควายงองูประเภทไหนนะครับ ผมจะอยู่ที่ประเภทคอควายนะครับ คอควายและไม่เกิน สิบห้า ไร่ คือ ห้า ไร่ถึง สิบห้า ไร่นะครับผม ห้า ไร่ หนึ่ง หรือ สอง ตารางวา หรือว่าเท่าไหร่ก็ตีเป็น ห้า ไร่ถึง สิบห้า ไร่นะครับ ผมก็จะเสียอยู่ประมาณ ห้าพัน เก้าร้อยยี่สิบ บาทครับ แต่ว่ากฎหมายนี้มันจะออกมาเมื่อประมาณนะครับ ออกวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด นะครับ โอ้โห ก็กี่ปีมาแล้วเนี่ย ประมาณ เจ็ด ปี หกเจ็ด ปีมาแล้วนะครับ แต่ว่าบวกลบคูณหารไปแล้วเนี่ย ที่ว่าบวกค่าธรรมเนียมอะไรมันมันมันน่าจะไม่ถึงนะครับ ถ้าเป็นพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ แต่ตอนนี้มันมันเลยมาแล้ว ผมอยู่อยู่จ่ายอยู่ที่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่ที่ผมจะจ่ายอยู่ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาท มานี้นะครับ แต่ตอนนี้มันก็อาจจะ เพิ่มขึ้นนะครับ ข้าวของแพง <laughs> ข้าวของแพงค่าครองชีพก็แพงค่าอะไรก็แพงมันขึ้นไปตาม สเต็ปนะครับผม นี่ผมก็จะประมาณนี้นะครับผม นะฮะผมจะอยู่ประเภทคอควายนะครับ ที่ไม่เกิน สิบห้า ไร่นะครับ ก็เป็นประเภทสอบเขต นะครับ ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ประเภท ขอไข่คอควายแล้วก็งองูนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นรวมโฉนดก็จะแพงหน่อย ถ้าเป็นแบ่งแยกก็จะถูกหน่อยนะครับผมของผมเป็น สอบขอบเขตนะครับ สอบเขตเฉยๆ ก็อยู่ประมาณกลางๆนะครับผม เนื้อที่มากนะครับ กี่ไร่ก็จะเสียตามมากนะครับผม ตอนแรกผมนึกว่า จะ เป็นแปลงจำนวนหนึ่งแปลงอย่างเงี้ยหนึ่งแปลง สามพันห้าร้อย อย่างเงี้ยสองแปลงนะขึ้นไปอีก สามพันห้าร้อย เป็น เจ็ดพัน อย่างเงี้ยผมนึกว่าเป็นแบบนั้นที่จริงไม่ใช่เขาคิดเป็นตามไร่นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับพูดผิดประการ ใดก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ